อย่าลืมพาตัวเล็กๆมาอยู่กลดด้วย เพื่อเราจะได้ปลูกฝัง วัฒนธรรมชาวพุทธให้เธอได้ศึกษาเรียนรู้กันตั้งแต่ยังเยาว์วัย นะจ๊ะ แต่ก็อย่าเล็กมากเกินไป3 เดือนนี้2 เดือน ไอ้นั่นเอาไว้ที่บ้านก่อน ปรับเป็นห่วงสุขภาพเพราะดินอากาศฟ้า เพราะเราไม่ทราบว่าฝนจะตกแดดจะออกหรืออากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ด้วยรักและห่วงใยนะจ๊ะ จริงๆทุกวัดเนี่ย 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศ และก็ ทุกวัดทั่วโลกด้วยนะ ครูวิทยามีความเห็นว่า น่าจะมีการจัดอยู่ธุดงค์ปีใหม่ ใครมีบ้านอยู่ใกล้วัดไหนเนี่ย เราก็ไปถึงไปทำความสะอาดวัดแล้วก็ไปอยู่ธุดงค์กันที่นั่นเลย ให้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปเลยในทุกๆวัด เห็นไหมเห็นของคริสต์มาสเขาเนี่ย โอ้โหของเขาทั่วโลกเลย ก็มีพิธีกรรมอันกันเป็นหนึ่งเดียวกันเลยเป็นหนึ่งเดียวกัน ของเราพุทธมาสนี่ก็เช่นเดียวกัน เราก็ ใช่ไหมจ๊ะ เรามีวัดไว้อยู่ข้างบ้านทำไม ไป จัดอยู่ธุดงค์กันวัดข้างบ้านนั่นแหละ พุทธบุตรก็มีกิจกรรมพุทธ ญาติโยมก็มีกิจกรรมแปลว่าพุทธบริษัทสี่ก็มีกิจกรรม ที่จะนำมาซึ่งบุญกุศลธรรมะวัฒนธรรมของชาวพุทธและการฟื้นฟูศีลธรรมของโลกใบนี้ ในยุคที่เรามาเกิดเพื่อการสร้างบารมี หรือใครเป็นแฟนวัดวัดไหนแหละอย่างเป็นแฟนวัดพระธรรมกายเราก็มาอยู่ธุดงค์ที่วัดพระธรรมกาย อย่างนี้ไง นี่ความเห็นครูผู้ใหญ่นะ เพราะนั้น เริ่มจัดเสียเถิดประเสริฐนักนี่นะจ๊ะ